ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าเป็นต้นไปกรมศุลกากรเตรียมที่จะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าขาช็อปออนไลน์ฟังทางนี้ครับ เป็นเรื่องที่เราขาช็อปต้องตั้งใจฟังครับ เพราะว่าล่าสุดกรมศุลกากรได้เตรียมสร้างจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญให้กับสมรภูมิการค้า ด้วยการจัดเก็บภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่สั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยจะมีการลดมูลค่าขั้นต่ำที่ได้รับการยกเว้นภาษี ลงเหลือตั้งแต่ หนึ่ง บาทแรก มาตรการนี้จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้าเป็นต้นไป ซึ่งดำเนินการภายใต้อำนาจของอธิบดีกรมศุลกากร โดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังครับ โดยเป้าหมายหลักของมาตรการนี้คือการสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ไม่เท่าเทียมจากสินค้านำเข้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งได้รับการยกเว้นทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีอากรขาเข้ากรมศุลกากรก็เชื่อว่าการจัดเก็บอากรนำเข้าในส่วนนี้จะสามารถเพิ่มรายได้เข้ารัฐได้ไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้านบาทต่อปี บทวิเคราะห์จากบล.กรุงศรีได้ชี้ชัดนะคะว่าการปรับเปลี่ยนนโยบายภาษีครั้งนี้ส่งผลเชิงบวกโดยตรงต่อหุ้นกลุ่มค้าปลีกของไทย โดยเฉพาะกลุ่มที่จำหน่ายสินค้าทั่วไปในราคาที่ไม่แพงมีสินค้าคล้ายคลึงกับสินค้านำเข้าในออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี โอ บี เจ ซี ซี อาร์ ซี โมชิ และ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับ ความเชื่อมั่นในพื้นฐานธุรกิจของหุ้นเหล่านี้ มาจากปัจจัยประการแรกคือ Margin ที่คาดว่าจะดีขึ้น และความเสี่ยงของสงครามราคาจะลดลง เนื่องจากว่าภาษีนำเข้าจะทำให้สินค้านำเข้ามีราคาที่สูงขึ้นครับ และความได้เปรียบในด้านราคาก็จะลดลงด้วย นอกจากนี้ประการที่สองนะครับ สินค้าออนไลน์ที่แพงขึ้นเองนี้จะกระตุ้นให้ประชาชนลดการซื้อสินค้าเหล่านั้นลง เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยสามารถทำตลาดได้ และเพิ่มยอดขายได้อีกด้วย ประการสุดท้ายครับ ค่าใช้จ่ายการตลาดและโฆษณาก็มีแนวโน้มที่จะลดลง ซึ่งจะช่วยหนุนด้วย บล.กรุงศรีจึงได้แนะนำการซื้อหุ้นเด่นครับ เพื่อตอกย้ำความมั่นใจในโอกาสทางธุรกิจ นั่นก็คือ ซี พี โอ ราคาเป้าหมาย แปดสิบ บาท บี เจ ซี เป้าหมายที่ สามสิบ บาท โมชิ เป้าหมายที่ ห้าสิบสี่ บาทครับ